สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและก็แฟนๆชาว HERO VERSE ทุกคนกันด้วยนะครับ หลังจากในช่วงต้นปีที่ผ่านมาที่ถึงแม้ว่าในตอนนี้อาจจะเป็นเดือนกุมภาแต่ว่ามันก็ถือว่าไม่ใช่ต้นปีเหมือนกับเดือนมกราแล้ว ในช่วงเดือนมกราผมได้เคยทำข้อมูลรวบรวมเกี่ยวกับแบทแมนจากจักรวาล Dark Multiverse หรือแบทแมนด้านชั่วร้ายกันมาแล้ว ซึ่งมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นแบทแมนในเวอร์ชันชั่วร้ายแต่ไม่วายนะครับยังไงซะโทมัสและมาธาเวนก็ต้องตายอยู่ดีในทุกจักรวาลและในคลิปนั้นก็ได้มีคอมเมนต์เป็นจำนวนมากนะครับ ขอให้ผมเนี่ยได้ทำการรวบรวมข้อมูลในด้านตรงข้ามกันมากเมื่อมันมีแบทแมนในเวอร์ชั่นชั่วร้าย แล้วคู่ปรับตลอดกาลของเขาอย่างโจ๊กเกอร์เจ้าชายแห่งอาชญากรรมเนี่ยเขาจะมีเวอร์ชั่นไหนบ้างที่เขาได้เคยเป็นคนดีหรือกลายเป็นฮีโร่กันบ้าง ผนวกกับที่ว่าในตัวอย่าง Justice League Snyder Cut ที่ได้เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ก็ดูเหมือนว่าในอนาคตที่โลกล่มสลายแบทแมนกับโจ๊กเกอร์อาจจะมีโอกาสได้ร่วมมือกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ภายในวันนี้ผมจึงจะนำพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับเวอร์ชั่นร่างต่างๆของโจ๊กเกอร์ในจักรวาลหรือในเหตุการณ์ที่เขากลายเป็นคนดีและกลายเป็นฮีโร่กันบ้างดีกว่า 1. Batman White Knight เรื่องราวในจักรวาลคู่ขนานที่โจ๊กเกอร์ของเราได้รับการรักษาจนหายจากอาการวิกลจริต ส่งผลให้เขาสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้อีกครั้งหนึ่งในฐานะของแจ็คเนเพียร์และจากความรู้สึกผิดและความรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาได้เคยก่อขึ้นในตอนที่เขาเป็นโจ๊กเกอร์ จึงทำให้แจ็คตัดสินใจที่จะนำเอาประสบการณ์ในช่วงตอนที่เขาเป็นวายร้ายมาปรับใช้เพื่อกวาดล้างความทุจริตทั้งหมดภายในเมืองกอตแทม ความดีความชอบหลังจากการจัดการกับทุจริตและก็บรรดาอาชญากรรมที่ได้ลดลง เลยทำให้แจ็คได้ก้าวเข้าสู่การกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกของสภาเมืองกอตแทม โดยในเรื่องราวนี้ผู้แต่งก็ได้ตีความตัวแจ็คให้เปรียบเสมือนกับโจ๊กเกอร์ในเวอร์ชั่นที่เป็นคนดี ส่วนแบทแมนศาลเตี้ยนอกกฎหมายของเราก็ได้ถูกตีความให้กลายเป็นอาชญากรแทน เพราะว่าณจักรวาลแห่งนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นจักรวาลที่แบทแมนใช้วิธีรุนแรงนะครับในการปราบปรามกับเหล่าบรรดาอาชญากร แต่แม้ว่าจะรุนแรงเพียงไหนสิ่งที่เขาได้รับกลับมาเลยก็คือความรุนแรงที่ทวีคูณมากขึ้นเท่านั้น จึงทำให้ในจักรวาลแห่งนี้แบทแมนก็เป็นบุคคลที่ไม่ค่อยได้รับความไว้วางใจจากประชาชนและก็ตำรวจแต่กลับกันแจ็คที่ได้กลับใจและต้องการจะเปลี่ยนแปลงเมืองกอแทม เขาก็ได้ใช้มันสมองเขาผนวกเข้ากับประสบการณ์ในตอนที่เป็นวายร้ายนะครับในการปราบปรามเหล่าบรรดาทุจริตภายในเมือง และลดจำนวนการก่ออาชญากรรมภายในเมืองจนทำให้ในท้ายที่สุดแล้ว วิธีการใช้มันสมองในการแก้ปัญหาของแจ็คก็ได้รับการยอมรับมากกว่าการใช้กำลังของแบทแมน 2. Batman Going Insane ในเรื่องราวนี้บทบาทของโจ๊กเกอร์ก็ไม่เชิงว่าเขาเป็นคนดีหรือเป็นฮีโร่ แต่มันจะออกแนวเป็นโจ๊กเกอร์ในเวอร์ชั่นที่ไร้ซึ่งความบ้าคลั่งนะครับ แล้วก็กลายเป็นคนปกติใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดา เป็นผลอันเนื่องมาจากหลังจากเหตุการณ์ที่โจ๊กเกอร์คิดว่าตัวเองสามารถจัดการกับแบทแมนได้แล้ว เมื่อไม่มีแบทแมนแล้วโจ๊กเกอร์ก็ตระหนักได้ว่าตัวเขาเองก็ไม่จำเป็นต้องเล่นบทบาทเป็นวายร้ายหลังจากนั้นเขาจึงได้วางมือจากการเป็นเจ้าชายแห่งอาชญากรรมและกลับมาใช้ชีวิตแบบคนปกติ ที่ไร้ซึ่งความวิกลจริตและก็ไม่มีอาการของความบ้าคลั่งเหมือนกับที่เคยเป็น และทำให้เขาเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบคนธรรมดานะครับแบบสามัญชนทั่วไป ในฐานะของชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาที่มีชื่อว่าโจเซฟเคอร์ แต่ว่าชีวิตอันสงบสุขของตัวเขาในฐานะของคนธรรมดาก็อยู่ได้ไม่นาน เพราะว่าหลังจากการกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งของแบทแมน เมื่อตัวโจเซฟเคอร์ได้ร่วงรู้ว่าแบทแมนยังไม่ตาย เขาก็เลยตัดสินใจละทิ้งชีวิตแสนสุขธรรมดาธรรมดาของเขาและกลับกลายมาเป็นโจ๊กเกอร์อีกครั้ง ดังคำพูดที่ว่าหากที่ใดยังมีแบทแมนอยู่ที่นั่นก็จะมีโจ๊กเกอร์ เพราะว่าเรามันคู่กันยังไงล่ะแบทแมน 3 Batman R.I.P. เรื่องราวที่แบทแมนเหล่า Bat Family และกลุ่ม Outsider ต้องเข้าเผชิญหน้ากับกลุ่มอาชญากรกลุ่มใหม่อย่าง The Black Glove ซึ่งกลุ่ม Black Glove เพื่อเป็นการขยายอำนาจของมันนะครับ มันจึงได้ทำการเชื้อเชิญเหล่าบรรดาวายร้ายในเมืองกอตแฮมให้เข้าร่วมกับพวกมัน และหนึ่งในคนที่ถูกเชื้อเชิญเลยก็คือโจ๊กเกอร์ อย่างไรก็ตามแทนที่โจ๊กเกอร์จะร่วมมือกับ Black Glove ในการจัดการกับเหล่าบรรดาฮีโร่ มันก็กลับตาลปัตรกลายเป็นว่าโจ๊กเกอร์ให้ความช่วยเหลือเหล่าแบทแมนและก็ฮีโร่คนอื่นๆในการจัดการกับ Black Glove ด้วยการแทรกซึมเข้าไปภายในและก็จัดการฆ่าสมาชิกไปทีละคนทีละคน และสุดท้ายเลยก็คือล่อให้เหล่าบรรดาสมาชิกที่เหลือมาถูกกับดักและก็โดนฮีโร่จัดการ โดยในเหตุการณ์นี้โจ๊กเกอร์ก็ได้บอกว่าเหตุผลที่เขาให้ความช่วยเหลือพวกฮีโร่เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้วายร้ายคนไหนเนี่ยมาจัดการแบทแมน ถ้าเกิดว่าวายร้ายคนนั้นไม่ใช่เขาอะนะ 4. Lego Batman Movie หนึ่งในภาพยนตร์ที่มีการตีความแบทแมนออกมาในรูปแบบที่มีความฉีกจากเดิม ด้วยการเพิ่มความน่ารักความฮาและก็ความตะมุตะมีมุงมิงมุงมิงตามสไตล์เลโก้ และถึงแม้ว่าในหนังเรื่องนี้ส่วนใหญ่ความวุ่นวายที่ได้เกิดขึ้นมันอาจจะมีผลมาจากโจ๊กเกอร์ แต่สิ่งเหล่านี้ที่โจ๊กเกอร์ได้ทำลงไปก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการให้แบทแมนยอมรับว่าเขาคือคู่กัดตลอดกาลของแบทแมน แต่เพราะว่าแบทแมนไม่ยอมรับจึงทำให้โจ๊กเกอร์ต้องหาหนทางทุกวิถีทางเพื่อเปลี่ยนใจให้แบทแมนยอมรับให้ได้ จนเกิดกลายเป็นความวุ่นวายอย่างใหญ่หลวงที่อาจจะส่งผลต่อชะตากรรมของเมืองกอตแธมในเวอร์ชันเลโก้ อย่างไรก็ตามหลังจากในตอนท้ายที่แบทแมนยอมรับว่าเขาอะโคตรเกลียดโจ๊กเกอร์แล้วก็ยอมรับว่าโจ๊กเกอร์คือศัตรูตลอดกาลของเขา เมื่อพอได้ยินแบบนี้แล้วในท้ายที่สุดโจ๊กเกอร์ก็ยอมร่วมมือกับแบทแมนในการช่วยเมืองเอาไว้ 5. Dark Knight Metal อีเวนท์ที่เป็นการเปิดโลกจักรวาลคู่ขนานของ DC ให้มีความกว้างขวางมากขึ้นด้วยการเปิดตัว Dark Multiverse และดาวร้ายดวงใหม่ของ DC อย่าง Batman Who Laughs เงาสะท้อนของแบทแมนในเวอร์ชันที่ได้กลายเป็นโจ๊กเกอร์ จากการรวมกันของแบทแมนและโจ๊กเกอร์จึงทำให้วายร้ายคนนี้มีความน่าเกรงขามและก็ยากต่อการรับมือไปอย่างมาก เพราะว่าแบทแมนมันก็มีทั้งทักษะความรอบคอบแล้วก็ความคิดแบบแบทแมน แต่ในทางกลับกันมันก็มีความบ้าคลั่งและก็การคาดเดาไม่ได้เหมือนกับโจ๊กเกอร์ จึงทำให้ในตอนท้ายของเรื่องราวนี้แบทแมนเพียงคนเดียวก็ไม่สามารถล้มตัวแบทแมน Who Laughs ลงได้แน่ๆ ในวินาทีที่แบทแมนกำลังพลาดท่าทันใดนั้นเองตัวโจ๊กเกอร์ของเราก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา และแบทแมนก็ได้ขอให้ตัวโจ๊กเกอร์ร่วมมือกับเขาในการจัดการกับแบทแมน Who Laughs แน่นอนว่า 2 ตัวละครที่มีการต่อสู้และก็ขัดแย้งกันมาตลอดในเวลาหลายปี แต่พอพวกเขาร่วมมือกันแล้วก็กลับกลายเป็นว่าพวกเขาสามารถประสานงานและก็ combo การต่อสู้ได้อย่างไม่น่าเชื่อ เข้าขาราวกับเป็นคู่หูกันมาอย่างยาวนานและก็ฝึกต่อสู้กันมาด้วยกันตลอด ถ้านึกภาพไม่ออกก็เหมือนกับในตอนที่โกคูร่วมมือกับตัวฟรีเซอร์ในการจัดการกับจีเลนนั่นแหละครับผมแบบนั้นเลย คือแบบว่ากัดกันมาตลอดแต่ว่าพอร่วมมือกันก็เข้าขากันแบบประสานงานกันดีเกิน และจากการรุมกินโต๊ะกันแบบนี้จึงทำให้ทั้งสองคนสามารถเอาชนะตัวแบทแมนฮูลาฟได้สำเร็จ แม้ว่าในตอนท้ายที่สุดแล้วมันก็ยังไม่แพ้แถมยังสามารถหนีไปได้ด้วย เนื่องจากที่ว่าในตอนนั้นคนเขียนก็คงมีความรู้สึกว่าไอ้เจ้าตัวนี้น่ะมันขายได้เว้ยอย่าเพิ่งให้มันตาย 6 เขาดาว เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในจักรวาล Earth 3 จักรวาลที่ความดีความชั่วนั้นเกิดการสลับกัน วายร้ายกลายเป็นฮีโร่และฮีโร่กลายเป็นวายร้าย ตัวโจ๊กเกอร์เองก็เช่นกันเพราะว่าในจักรวาลแห่งนี้เขาจะใช้ชื่อว่าโจ๊กสเตอร์ฮีโร่ที่มีความต้องการในการขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมและเปลี่ยนให้กอตแทมนั้นกลายเป็นเมืองที่ดีขึ้น โดยการใช้เสียงหัวเราะและก็การเล่นมุกตลกของเขาในการขจัดความทุกข์ยากของผู้คน ซึ่งในจักรวาลแห่งนี้เขาก็จะมีคู่ปรับตลอดกาลของเขาอย่างอัลแมนด้านตรงข้ามของแบทแมน บทบาทของตัวละครโจ๊กสเตอร์ในจักรวาล Earth 3 ก็ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรโดดเด่นมากนัก เนื่องจากที่ว่าณจักรวาลแห่งนี้ค่อนข้างจะโฟกัสไปที่ทางตัวร้ายอย่าง Crime Syndicate ที่เป็นด้านตรงข้ามของ Justice League มากกว่า 7. Superman Distant Fires อีกหนึ่งเรื่องราวในจักรวาลคู่ขนานณอนาคตอันใกล้ที่โลกของเราได้ล่มสลายลงจากสงครามนิวเคลียร์ ผลข้างเคียงจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นนอกจากการสูญเสียประชากรไปเป็นจำนวนมากแล้ว ก็คือการที่รังสีของนิวเคลียร์มันก็ได้ส่งผลต่อ metahuman บนโลก ส่งผลให้เหล่าบรรดา Superhero และวายร้ายที่มีพลังพิเศษนะครับต้องสูญเสียพลังของตนไป ถึงแม้ว่าโจ๊กเกอร์อาจจะเป็นวายร้ายที่ไม่มีพลังพิเศษ แต่ว่าผลจากรังสีนิวเคลียร์มันก็ได้ส่งผลต่อตัวเขาและทำให้เขากลับกลายมาเป็นคนปกติได้อีกครั้ง ก็คือรังสีนิวเคลียร์อาจจะไม่ได้ส่งผลให้โจ๊กเกอร์ไม่มีพลังพิเศษ แต่มันจะส่งผลให้ตัวเขาหายจากอาการวิกลจริต ซึ่งในเหตุการณ์นี้จะถ่ายทอดเรื่องราวจากมุมมองของซูเปอร์แมนที่ไร้ซึ่งพลัง ที่ตัวเขาก็ต้องรวบรวมเหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตและร่วมมือกันในการเอาชีวิตรอดจากเหล่าบรรดาสัตว์กลายพันธุ์บนโลก เพราะในโลกที่ล่มสลายแบบนี้การอยู่รวมกันเป็นกลุ่มจะมีโอกาสรอดมากกว่า กลุ่มผู้เหลือรอดจึงได้ร่วมมือกันในการสร้างเมืองขึ้นมาเพื่อใช้ในการเป็นป้อมปราการอย่างเดอะแชมเปี้ยน และแน่นอนว่าหนึ่งในผู้รอดชีวิตเลยก็คือโจ๊กเกอร์ ที่ตัวเขากลับกลายมาเป็นคนปกติและให้ความร่วมมือในการช่วยเหลือเหล่าบรรดาผู้รอดชีวิตในการสร้างสิ่งต่างๆ จากความรู้ของเขาเพื่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกขึ้นมาให้แก่ชาวเมือง 8 Detective Joker เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอีกหนึ่งจักรวาลคู่ขนาน ซึ่งแบทแมนของเราได้เลือกจะเป็นอาชญากรหลังจากการแต่งงานกับแคทวูแมน ส่วนโจ๊กเกอร์ในจักรวาลแห่งนี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็นตำรวจสายสืบที่มีชื่อว่าแจ็คโบเซอร์ ซึ่งตัวเขาก็เคยประสบอุบัติเหตุในการพลัดตกลงไปในบ่อสารเคมี ส่งผลให้เส้นผมและสีผิวของเขานั้นเกิดการเปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตามแม้ว่าจุดกำเนิดของตัวละครตัวนี้อาจจะมีความคล้ายคลึงกับโจ๊กเกอร์โดยทั่วไป แต่ว่าการตกบ่อสารเคมีในครั้งนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปเพียงแค่รูปร่างภายนอกของแจ็ค เพราะว่าสติสัมปชัญญะและก็จิตใจของเขานั้นก็ยังเป็นเหมือนเดิม และเขาก็ยังคงทำหน้าที่เป็นตำรวจสายสืบในการปกป้องประชาชน และตามสืบคดีในการหยุดยั้งอาชญากรรมที่เกิดขึ้นมาจากตัวแบทแมนและแคทวูแมนพร้อมกับคู่หูของเขาในจักรวาลแห่งนี้อย่างนิกมาหรือเดอะริดเลอร์ 9 Batman and กัปตันอเมริกา comic หัวเล่ม crossover ประจำปี 1997 ซึ่งมันก็เป็นการโคจรมาพบกันของแบทแมนโรบินกับตัวกัปตันอเมริกาและบักกี้ ในเหตุการณ์ที่ทั้ง 4 คนต้องร่วมมือ tag team กันในการหยุดยั้งแผนการร้ายของเรสเกลและโจ๊กเกอร์ ซึ่งประเด็นสำคัญมันก็อยู่ในตอนท้ายของเรื่องเนื่องจากที่ว่าถึงแม้ว่าโจ๊กเกอร์จะแสดงออกในฐานะของตัวร้ายตลอดทั้งเล่ม เพราะแม้ว่าโจ๊กเกอร์จะเป็นคนบ้าแต่เขาก็เป็นคนบ้าที่เกลียดนาซี เขาจึงได้รอโอกาสที่จะฉวยโอกาสในการจัดการกับเรสเกลจึงส่งผลให้ในตอนท้ายของหัวเล่มเราจะมีโอกาสได้เห็นโจ๊กเกอร์เข้าต่อสู้กับเรสเกลและในระหว่างที่โจ๊กเกอร์กำลังดึงความสนใจของเรสเกลอยู่เหล่าบรรดาฮีโร่ทั้ง 4 คนก็ได้ร่วมมือกันในการจัดการกับแผนการร้ายของเรสเกลในเวลาเดียวกัน 10 The Laughing Fist ตลอดหลายทศวรรษที่เป็นการพบเจอกันระหว่างแบทแมนและโจ๊กเกอร์ มันก็มีอยู่หลายต่อหลายครั้งที่มีการเปิดเผยว่าจริงๆ แล้วตัวตนที่แท้จริงของแบทแมนโจ๊กเกอร์เองก็รู้ แต่ก็เพราะเหตุผลบางอย่างโจ๊กเกอร์จึงได้ทำการปิดบังความลับนี้เอาไว้แล้วก็ไม่แพร่งพรายออกไป มันก็ไม่ได้เป็นเพราะว่าโจ๊กเกอร์ต้องการที่จะปกป้องบรูซเวนแต่อย่างใด แต่มันก็เพราะว่าโจ๊กเกอร์รู้สึกว่าถ้าหากว่าเขาจัดการกับแบทแมนด้วยวิธีนี้มันก็ง่ายเกินไปไม่สมศักดิ์ศรีจึงทำให้หากมีผู้ใดที่ต้องการจะเปิดโปงตัวตนที่แท้จริงของแบทแมน ในบางครั้งโจ๊กเกอร์ก็จะปรากฏตัวขึ้นมาและสั่งสอนบุคคลเหล่านั้นว่าอย่ามาแหยมกับแบทแมนนะเว้ย แบทแมนเนี่ยของข้า และถึงแม้ว่าบรูซเวนจะปรากฏตัวขึ้นมาและถามว่าเหตุผลอะไรทำไมโจ๊กเกอร์ถึงเลือกที่จะปิดบังตัวตนให้เขา โจ๊กเกอร์เองก็เลือกที่จะไม่พูดและก็ไม่ตอบคำถามนี้ 11 The War of Joke and Riddles จะเป็นเหตุการณ์ที่เล่าผ่านมุมมอง flashback ของบรูซเวนที่ได้เล่าให้กับแคทวูแมนฟัง คร่าวๆเลยก็คือในเรื่องราวนี้แบทแมนต้องรับมือกับตัวโจ๊กเกอร์แล้วก็ริดเลอร์นั่นเอง แต่ว่าตัวร้ายหลักของอีเวนต์นี้จะเป็นริดเลอร์ซะมากกว่า ในช่วงท้ายหลังจากที่ตัวแบทแมนของเราไล่ต้อนตัวริดเลอร์จนจนมุม จากสิ่งเลวร้ายที่ตัวริดเลอร์ได้ทำลงมาทั้งหมดมันก็ส่งผลให้แบทแมนเกือบจะลงมือฆ่าริดเลอร์ แต่ทว่ายังก่อนเพราะว่าในจังหวะนั้นเองโจ๊กเกอร์นี่แหละครับก็คือคนที่เข้ามาช่วยแบทแมนเอาไว้ เพราะถึงแม้ว่าหลายต่อหลายครั้งเราจะเห็นโจ๊กเกอร์หลายๆเวอร์ชั่นต้องการให้คะยั้นคะยอให้แบทแมนฆ่าคน แต่ในเหตุการณ์นี้จะเป็นเพียงไม่กี่ครั้งที่โจ๊กเกอร์เป็นคนหยุดไม่ให้แบทแมนฆ่าคนซะเอง จึงทำให้แบทแมนได้รับความช่วยเหลือจากโจ๊กเกอร์ในตอนที่เขาเกือบจะแหกกฎตัวเองเสียแล้ว 12 โอเบอรอนเซกทอน ไม่ใช่เพียงแต่แบทแมนบรูซเวนเพราะถึงแม้ว่าคนที่สวมหน้ากากแบทแมนอยู่อาจจะไม่ใช่บรูซ โจ๊กเกอร์เองก็ให้ความสนใจกับแบทแมนคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน ในตอนที่บรูซเวนหลงเข้าไปในกระแสเวลาจนทำให้ดิกเกรสันต้องมารับตำแหน่งแบทแมนแทน โจ๊กเกอร์เองก็ได้ปลอมตัวแล้วก็ให้ความช่วยเหลือตัวดิกของเราอย่างลับๆในการสืบคดี ด้วยการปลอมตัวเป็นนักสืบสวมหน้ากากปริศนานามว่าโอเบรอนที่ปรากฏตัวขึ้นมาให้คำชี้แนะตัวดิกเกรสันในฐานะของแบทแมนว่าเขาควรจะทำยังไงในเหตุการณ์ต่างๆ รวมไปถึงการช่วยเหลือโรบินจากการถูกลอบสังหาร และในตอนท้ายจากสำเนียงการพูดรวมไปถึงทักษะการต่อสู้ที่ชอบใช้ชะแลง ก็เลยโป๊แตกทำให้ดิกและเดเมียนได้รู้ว่าจริงๆแล้วโอโบรอนก็คือโจ๊กเกอร์ที่ปลอมตัวมา ถึงแม้ว่าการกระทำของมันจะช่วยเหลือดิกและเดเมียนเอาไว้ได้มากเลย แต่การที่โจ๊กเกอร์ปลอมตัวเป็นโอโบรอนได้มันก็เป็นผลอันเนื่องมาจากที่ว่าเขาได้ฆ่าตัวจริงไป จึงทำให้ในตอนท้ายดิกกับเดเมียนก็เลยต้องพยายามจับตัวโจ๊กเกอร์ และสุดท้ายเลยก็คือโจ๊กเกอร์ในเวอร์ชั่นศาลเตี้ยจากเกม Batman Telltale Series เกมที่ตอนจบของเนื้อเรื่องจะสอดคล้องกับการตัดสินใจของผู้เล่น และก่อนจะมาถึง episode ที่ 5 ของภาค 2 หากว่าเราทำดีกับโจ๊กเกอร์หรือตัวแจ็คในเรื่อง ทั้งในฐานะของบรูซเวนแล้วก็ทั้งในฐานะของแบทแมนมากเพียงพอ พอมาถึงในช่วงที่ 5 ตัวแจ็คก็จะปรากฏตัวขึ้นมาในฐานะของศาลเตี้ยที่มีไอดอลเป็นแบทแมนและใช้สมญานามฮีโร่ของตนว่าโจ๊กเกอร์ อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ว่าตัวโจ๊กเกอร์ในฐานะของศาลเตี้ยก็ได้ช่วยแบทแมนเอาไว้ได้หลายต่อหลายครั้ง ถึงแม้ว่าในตอนท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะเลือกทำดีหรือทำไม่ดีนะครับ ในตอนท้ายที่สุดแล้วยังไงซะเราก็ต้องเข้าต่อสู้กับแจ็คอยู่ดี เพียงแค่ว่าถ้าหากว่าเราเลือกทำดีกับแจ็คความเกรี้ยวกราดของตัวเขาที่มีต่อแบทแมนมันก็จะมีความ soft ลงมาจากอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ตัวผู้เล่นอาจจะเลือกทำไม่ดีกับสภาพจิตใจของแจ็คเอาไว้ สำหรับเนื้อหาภายในคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เลย ถ้าหากว่าในคลิปนี้ผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้กันเลยนะครับ แม้ว่าหลายๆเวอร์ชั่นอาจจะไม่ได้เป็นคนดีหรือเป็น Superhero ซะทีเดียว แต่ว่าในบรรดาเวอร์ชันที่ผมได้นำเอามาจัดภายในคลิปนี้ ผมก็คิดว่ามันทำให้เราได้เห็นถึงมุมมองที่แตกต่างของตัวละครโจ๊กเกอร์มากขึ้นนะ ว่าในหลายๆ ครั้งแล้วเหตุผลที่เขาเป็นวายร้ายก็อาจจะเป็นเพราะโอ้ยเสียงแหบ เอาใหม่นะครับว่าเหตุผลที่เขาเป็นวายร้ายเลยก็เพราะว่าเขาต้องการที่จะเรียกร้องความสนใจจากตัวแบทแมนจึงทำให้ในหลายเหตุการณ์ที่มันไม่มีความจำเป็นเราก็จะได้เห็นมุมมองว่าจริงๆแล้วโจ๊กเกอร์เองก็มีความเป็นคนอยู่ในตัวเหมือนกันนะว่าเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวละครที่อยากจะสร้างความวุ่นวายแล้วก็เป็นตัวร้ายไปวันๆแล้วก็เป็นราชาของกอตแทมอะไรอย่างนี้ แต่มันก็ยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่ทำให้เราเห็นมุมมองที่แตกต่างว่าโจ๊กเกอร์เองก็เป็นคนดีและก็เป็นฮีโร่ได้อะนะ เอาเป็นว่าท่านผู้ชมชอบโจ๊กเกอร์ในเวอร์ชันไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมด้วยส่วนตัวผมชอบตัวโจ๊กเกอร์ศาลเตี้ยในเวอร์ชันแบทแมน Telltale ครับเพราะว่าเนื่องจากที่ว่าผมได้รู้เรื่องนี้มาจากการที่เล่นเองอะนะก็เลยรู้สึกผูกพันกับแจ็คในเวอร์ชันจักรวาลของ Telltale Series มากนิดนึง ถึงขั้นที่ว่าในตอนจบที่เราต้องเลือกจัดการกับตัวโจ๊กเกอร์ครับผมก็ยังพูดเลยนะว่าผมอะมองเห็นตัวแจ็คเป็นเพื่อนจริงๆอะคิดเอาส่วนท่านผู้ชมชอบเวอร์ชันไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมนึกถึงจักรวาลฮีโร่นึกถึง HERO VERSE ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Ciao.